ชี้แจงกรณีการกู้บ้านร่วมกันนะคะ จะมีกู้หลักกับกู้ร่วมใช่ไหมคะรายได้นะคะจะมาแชร์กันภาระนำมาแชร์กันนะคะ แล้วก็ไปเข้าสู่คำนวณนะคะ ส่วนอายุนะคะปกติแล้วนะคะจะคำนวณจากอายุของผู้กู้ที่อายุน้อยที่สุดค่ะเป็นหลักนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางแบงก์อาจจะมีกฎพิจารณาอื่น อย่างเช่น ความมั่นคงของอาชีพ ข้อยกเว้นในแต่ละกรณีไปนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะยึดอายุของผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดนะ แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่การกู้ร่วมแบบนี้เนี่ยเราอยากจะรีไฟแนนซ์นะคะ สัญญาบ้านหลังแรกใช่ไหมคะ เวลารีไฟแนนซ์ไปอ่ะมันก็จะกลายเป็นการรีไฟแนนซ์ไปอีกธนาคารหนึ่งนะคะ ชื่อของสองคนก็จะไปรีไฟแนนซ์กับธนาคารอีกธนาคารหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการเอาชื่อคนใดคนหนึ่งออกนะคะ จะต้องมาคำนวณใหม่ค่ะว่าคนใดคนหนึ่งในนั้นเนี่ยมีความสามารถในการผ่อนด้วยตัวของเขาเอง แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่สามารถรีไฟแนนซ์ได้นะคะ โอเค ใครมีคำถามสงสัยยังไง คอมเมนต์กันมานะคะ หรือว่าจะแชร์ประสบการณ์ก็ดีมากๆเลยค่ะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ